เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน State of Decay แบบเช่นเคยนะครับหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำเรียกว่าเป็นทำโพยสอบถามทุกคนนะครับว่าบ้านที่เราจะไปอยู่ต่อไปเนี่ยเป็นบ้านอะไรกันดีนะครับผมอย่างก็คืออันที่1เนี่ยก็คือโกดังอันที่2ก็คือสถานีตำรวจนะครับซึ่งคอมเมนต์ก็หลากหลายมากมายนะผมก็ต้องขอบคุณเลยที่มีส่วนร่วมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับสถานที่ที่ทุกคนน่ะเลือกกันมาแบบมากมายก่ายกองเรียกว่าชนะแบบเอกฉันท์เลยนั่นก็คือในส่วนของสถานีตำรวจนะครับผมคนเลือกมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมหลายคอมเมนต์หลาย 10 20 30 คอมเมนต์พอสมควรนะซึ่งตอนนี้จะให้ทุกคนดูครับในเรื่องของ community ของเรามีคนเข้ามาใหม่นั่นคือทราวิทนั่นเองนะครับนี่เลยเขามี skill ในเรื่องของเสาไฟฟ้านี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรได้มั่งแต่ว่าน่าจะมีประโยชน์สุดๆเลยนะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวขอดูก่อนใน part นี้นะครับเรามี outpost เหลืออีก2ที่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะไปเคลม1ที่ที่เป็นแท้งน้ำ แท้งน้ำและอีก1ที่ที่เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าแล้วเราจะได้มีไฟฟ้าและก็น้ำใช้นะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยย้ายบ้านกันแบบรวดเร็วเลยนะครับเราจะไปที่สถานีตำรวจตรงนี้เพราะว่าสถานีตำรวจเนี่ยทุกคนเนี่ยเลือกกันมาอย่างพรั่งพรูเลยทีเดียวนะครับผมส่วนโกดังก็อย่าเพิ่งเสียใจไปโอกาสหน้าจะมีให้เลือกกันอีกนะเดี๋ยวก่อนจะไปนะผมแป๊บนึงนะเอาน้ำมันไปเติมแป๊บหนึ่งแล้วกันเพราะว่า เราต้องขับไปค่อนข้างที่จะไกลทางเหนือของแมปเลยนะครับ แล้วก็ลืมไปทุกคน <laughs> อันนี้เป็นความบังเอิญไม่ได้อยากจะแกล้งอะไรนะฮะ เปิดคลิปตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับขออภัยจริงๆ <laughs> ทำไมมันช่างบังเอิญอะไรเพียงนี้นะครับจริงๆแล้วผมไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคนนะครับผมบางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่หาบ้านอื่นๆในอนาคตอาจจะมีบ้านดีกว่านี้แต่ผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมจะเลือกบ้านหลังนี้ในคลิปนี้เลยก็เพราะว่าผมจะได้เริ่มวางหลักถิ่นฐานสักที่หนึ่งเพราะว่าผมไม่อยากจะย้ายบ้านแล้วอยากจะอยู่สักที่หนึ่งที่ไหนที่หนึ่งไปเลยนะครับจะไม่ย้ายไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะเราจะได้ทำการอัปเกรด facility ต่างๆนะครับแล้วก็จะได้จบไปในทีเดียวเลยแล้วก็อนาคตก็ไล่เก็บ quest เอานะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะเน้นเป็นเรื่องของการสร้างถิ่นที่อยู่เผื่ออนาคตจะมีคนเข้ามาอยู่ด้วยเราจะได้มีบ้านแบบพร้อมรับคนเข้ามาอยู่นะทุกคน เลี้ยวซ้ายเปิดไฟ ดิฟสักหนึ่งทีฟิวอุ้ย <laughs> รถแรงไปหน่อยฮะ โอเคเดินทาง1กิโลกว่าๆนะครับก็จะถึงเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันแบบยามค่ำคืน แต่ผมเห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับอยากให้ผมไปอยู่โกดังเหมือนกันเพราะว่าอยู่โกดังแล้วเนี่ยมันมีสล็อตเยอะใช่ไหมทุกคนพอมีสล็อตเยอะจะสร้างอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าหลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าอยู่สถานีตำรวจก็จะดีเพราะว่ามันป้องกันง่ายแล้วเสียงส่วนใหญ่ก็อยู่สถานีตำรวจด้วยก็นับถือเสียงส่วนใหญ่ครับประชาธิปไตยเราก็จะไปอยู่ที่สถานีตำรวจเนาะฟิว อุ๊ฟโอ้โห จอดรถอย่างกับ Fast and Furious เอ้ยมีที่จอดรถ3คันพอดีโอ้สบายเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น เราจะเข้าไปเคลมบ้านกันแบบรวดเร็ว part นี้เราจะย้ายบ้านแล้วก็จะตั้งหลักแหล่งตรงนี้ให้เป็นบ้านหลักของเราเลยนะครับ ปิดประตูกันหน่อย โอเครู้สึกว่าบ้านหลังนี้นะผมจะสำรวจไปแล้วนะครับเฮ้ยแต่รู้สึกว่าต้องการการสำรวจอีกรอบนึงเหรออุ๊ยอู้มองไม่เห็นเลยมืดมืดเกิน โอเคฮะ ผมได้ยินสองเสียงเอาขวาก่อนแล้วกัน นอนสบายเหรอ <laughs> อะไรวะนะ โอ้เดินมาจะทับตัวมันอยู่แล้วมันยังนอนกรนอยู่เลยเป็นไรอะโอ้โหเอ้ยซอมบี้คานเหรอซอมบี้คานเนี่ยผมเรียบร้อยเก็บมาเก็บลูกกระสุน โอเค เปิด map ตรงนี้ให้เรียบร้อยซะนะครับตรงนี้จะได้เป็นที่ปลอดภัยแล้วก็จะเคมบ้านหลังนี้ไปเลยจัดไป เรียบร้อยครับ area นี้ปลอดภัย 100% นะฮะโอเคไปใช้แต้ม 1,000 แต้มนะครับผมจัดไปแบบรวดเร็ว แฟบโอเคทุกคนมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยงามโอเคตอนนี้ทุกคนหน้าบึ้งตึงกันมากครับเพราะว่า หลายๆอย่างทุกคนอาจจะไม่พอใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปก็ไม่มี garden ก็ไม่มีเดี๋ยวผมจัดให้นะใจเย็นนะทุกคนเดี๋ยวทีนี้เรามาเริ่มสร้างสิ่งต่างๆในเอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ มีแขกไม่ได้รับเชิญเหรอนี่อุ๊ย What the fuck หมากอดหมากอดโบะตีมันตีมันมาไงวะ มายังไง ต้อนรับกันอย่างดีเลยโอเคครับรถมาทุกคันแล้วอุ้ยมีที่จอด4คันเลยนะทุกคน1 2 3เลยก็4อู้ดีจังถือว่ามีที่จอดรถเยอะครับเราก็เป็น <laughs> สายขับรถได้แบบ easy เลยเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอยืนอยู่เฉยๆครับช่วงนี้จะเป็นช่วงต่อเติมบ้านนะครับเอาล่ะสิ่งแรกที่ผมจะทำการสร้างเลยเดี๋ยวผมเปิด map บ้านขึ้นมานิดนึงครับ base ของเรามีสล็อต1 2 3 4รวมตรงนี้เป็น5นะครับมีที่นอนที่สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าคนไม่น่าจะพอเดี๋ยวดู status บ้านนิดนึงครับ status ของ community ตอนนี้ที่นอนดูเหมือนจะพอกับคนพอดีเป๊ะๆเลยแต่ว่าของเราเหลือเราอัปเกรดเลยแล้วกันเพราะว่าอนาคตอาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มก็จัดเข้าไปครับ โอเคแล้วทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำการอัปเกรดต่อไปเดี๋ยวด้านในเนี่ยผมจะให้มีเดี๋ยวข้างในเนี่ยผมจะให้มีในส่วนของโรงพยาบาลนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าอยู่ด้านในน่าจะดีกว่าน่าจะปลอดภัย จัดไปโรงพยาบาลเดี๋ยวผมจะสร้างแค่นี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีถ้าสร้างมากกว่านี้เสียงมันจะดังครับอาจจะเกิดการบุกรุกได้ยามค่ำคืนนะครับมันก็จะไม่ปลอดภัยตอนนี้เนี่ยเราเหลือแต้มอยู่ 1,600 แต้มนะครับผมสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ก็คือการที่เราจะไปหาเคมหนึ่งเลยก็คือจะเป็น แท้งน้ำขนาดใหญ่ครับเราจะได้มีน้ำมาหล่อเลี้ยงบ้านเราแล้วก็สองเลยก็เป็นแบบเป็นหม้อแปลงขนาดเล็กนะครับเราจะได้มีไฟฟ้ามาหล่อเลี้ยงเราบ้านเราจะได้โมราวดีๆครับเดี๋ยวผมหาก่อนว่าแถวๆนี้เนี่ยมันมีหม้อแปลงหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะออกไปหาของนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งของไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอาของใส่ในเสบียงบ้านของเรานะครับมันก็จะเรียกว่าเต็มใช่ไหมโอเครู้สึกว่าล็อกเกอร์นี้นะครับจะเพิ่มในเรื่องของความจุของกระสุนนะครับแล้วก็ เชื้อเพลิงแล้วก็ได้ความจุของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ25เลยอุ้ยดีแล้วอัปเกรดขึ้นอีก1ขั้นได้หรือเปล่านะครับขอดูซิอันนี้ไม่ได้ไม่น่าจะได้นะเดี๋ยวทีนี้ความต้องการของบ้านเราก็จะมีในเรื่องของเวิร์กช็อปด้วยนะครับทีนี้เวิร์กช็อปเนี่ยเขาต้องการเพราะว่ารู้สึกว่าจิมมี่จะต้องการเป็นพิเศษนะเวิร์กช็อปแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น garden เป็นสวนแล้วเราก็มีคนที่มี skill ในเรื่องของ garden ด้วยนั่นก็คือดาโกต้าป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนี่ไงดาโกต้ามี gardening ด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะแจ่มเลยนะครับโอเคถือว่าเราเริ่มต้นได้อย่างดีนะนี่จะเป็นบ้านหลังเดียวและหลังสุดท้ายของผมเนี่ยที่จะเล่นแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะใช้สล็อตใหญ่ตรงนี้นะครับเป็นสวนหลังบ้านเลยผมจะเอาฝั่งนี้เป็นสวนหลังบ้านแล้วกันโอเคจัดไปครับสร้างฟาร์มใหญ่กันเลยเรียบร้อยครับบริเวณหลังบ้านเราก็จะมีฟาร์มใหญ่อีกหนึ่งอันเดี๋ยวทีนี้ภารกิจต่อไปในวันนี้อาจจะไม่ได้แบบหวือหวามากเราจะเน้นไปในเรื่องของการทำบ้านนะครับทุกคนการทำบ้านของเราก็ต้องไปหาน้ำแล้วก็ไฟฟ้าเข้าบ้านให้ได้ซึ่ง เอาจริงๆผมยังไม่เคยเจอแท้งน้ำเลยนะครับแต่แถวบ้านเรานะก็ต้องขับรถไปหาแท้งน้ำกันสักนิดนึงโอเคทุกคนใครที่กำลังบ่นว่าเอ้ยพี่มืดจังเลยใกล้จะเช้าแล้วนะอุ๊ย อันแน่อยู่ไหน <laughs> กำลังไปดีกว่า ขอเวลากลับรถสักหนึ่งที ห้าวเป้งเหรอห้าวเป้งเหรอห้าววิ่มันเฮ้ยมันไม่ยอมมันไม่ยอมเฮ้ย นี่ดิฟมาครับมันออกซ้ายแน่นอนโบะนี่เอ้ย ไปแล้วครับผมจากก็น็อตอย่าไปยุ่งกับมันครับชนก็ไม่ตายรถจะพังเอา <laughs> ยาวๆไปเลย ฟืบอุ้ยเจอพี่อ้วนตัวแดง ไม่ยุ่งแหละไปขึ้นข้างบน <laughs> เราจะมาเปิดแมปกันก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาหาแท้งน้ำกับ หม้อแปลงไฟฟ้าใช่ไหมสำรวจแมปก่อนแล้วกันนะครับตรง นี้มีเอ้า
That place could be useful as an outpost.
สวยงามตรงนี้มีไฟฟ้าแววนะครับเย่ใช้แต้มเคม 2,000 เลยนะทำไปเล่นไปนะครับไม่ง่ายนะอย่างเงี้ยโอ้โหเอาเรื่องนะครับใช้แต้มเยอะจัง ตอนนี้เรามีแต้มเท่าไหร่อะอย่าบอกนะว่าแต้มไม่พอไม่พอแน่ๆเราเหลือ 1,600 เอา luxury item ไปขายนะพวกผ้าขนหนูยาสบู่ยาสระผมอะไรพวกนี้เอาไปขายน่าจะได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้จะได้เยอะปะลูดลงมาเลยไปละขึ้นรถสวยไปแล้ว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 ไอ้อ้วนตัวแดงมาแล้วไปแล้วครับชนหน้ามัน เหยียบเหยียบเหยียบโอ้โหไฟแตกแล้วไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวรถพังดิฟไปหนึ่งที ไปครับอีก500เมตรโอเคครับผมถึงแววนะครับชาดไปเดี๋ยวผมจอดตรงนี้แหละขอชนในอ้วนโบนี่ดิฟอย่างเท่อุ้ย อย่ามานะ โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะกูไปแล้วไปแล้วครับไปกันไว้เราปีนขึ้นบิลบอร์ดเลยเรา <laughs> โอเคขึ้นอย่างรวดเร็ว โอ้โหแถวๆนี้มีรถบ้านเต็มเลยครับ เป็นสมาคมรถบ้านกันแน่ๆเลยตรงนี้นะครับตรงนี้มี เป็น shop นะมีน่าจะมีอาหารแล้วก็ยาค่อนข้างเยอะนะแถวๆนี้ เฮ้ย
That right there might not be junk.
เอ้ย โอ้ my god เดี๋ยวอุ้ยใครเขาทิ้งพอชไว้ตรงนี้วะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวกูต้องเอากลับบ้านให้ได้เรามีที่จอดรถเหลืออีกหนึ่งอันนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่ารถตรงนี้เสียเราแน่นอนเอ้ยตรงนี้มีหัวใจ
Just spotted another beggar.
ซอมบี้อีกแล้วโอ้โหเห็นหัวใจซอมบี้แล้วปวดเหงือกไงขี้เกียจฆ่ามันเลย ลูดฟิปเอาละทุกคนวิ่งหน้าตั้งสิครับรออะไรไปละครับไปละครับขึ้นรถกลับรถแบบคูลๆเอาละครับไป ไอพวกซอมบี้หน้าโง่แกตามฉันไม่ทันหรอกฉันขับรถ <laughs> ถ้าวิ่งหนีเนี่ยอาจจะไม่แน่ ชนเข้าไป โอเคทุกคนจอดตรงนี้ก่อนโอเคเปิด map กันต่อครับตรงนี้มีเอ้าเจอสถานีไฟฟ้าอีกแล้วนะครับดีจังเลยตรงนี้มีรถอีกหนึ่งคันตอนนี้เราใกล้เปิด map จะหมดเมืองแล้วนะครับผมก็ถือว่าดีเป็นการ survey ในตัวแล้วเราจะได้ดูว่าตรงไหนมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวได้ map นะครับยังเหลือสล็อตต่อไปนะครับรู้สึกว่าจิมมี่จะต้องการ craft workshop นั่นเองนะครับโอเคเราก็จะผลิตให้เขาเลยแล้วกันเพราะว่าเขาต้องการมากๆเลยถ้าเกิดสมมติเราไม่สร้างให้เขาเนี่ยเขาก็จะหน้าบึ้งนะครับเทรวิสกับจิมมี่เนี่ยต้องการเวิร์กช็อปนะครับเรียกว่าเป็นช่างประจำบ้านของเรานั่นเองเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมขอดูก่อนนะครับไฟฟ้าตรงนี้เคม 2,000 เท่ากันเลยโอ้โหใช้แต้มเยอะใช้ได้เลยนะไปตรงนี้ต่อครับผมจะต้องหาแท้งน้ำให้เจอทุกคนแม่งหายากจังวะทำไม map เก่าหาอย่างง่ายเลย ไปละขึ้นรถ ขับรถต่อยาวๆครับ part นี้เป็นเหมือน part สำรวจเมืองเฉย เฮ้ยทุกคนตรงนั้นมีเต็นท์พยาบาลเป็นเต็นท์ทหารพยาบาลครับอาจจะมีโอ้พยาบาล แน่ๆเลยตรงนี้มีหัวใจซอมบี้อีกแล้วโอ้ย เจอเยอะจังเว้ยเฮ้ยโอเคตรงนี้เคลียร์ไปอีกหนึ่งที่ครับตรงนู้นมีเสาสัญญาณอยู่ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหเดินเป็นบอยแบนด์เลยนะพวกมึงเอ้ย <laughs> แม่เอาตัวไปชุบเฮลซ์บลูบอยมาทำไมวะน้าเดี๋ยวบริเวณข้างหน้าเนี่ยอีก160 เมตรเนี่ยเขาจะมีภารกิจอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวแวะไปดูสักนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ใกล้เราครับเราจะได้เคลียร์ภารกิจไปเลยแล้วกันเนาะเลี้ยวซ้ายขึ้นไป ฟืบ ดิฟขึ้นมา โอเค อ๋อเสาสัญญาณเหรอ โอ้มีคนอยู่เหรอ เอามีคนอยู่นี่ว่ะอุ้ยเดี๋ยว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  อึ๊บอุ้ยเกือบไป เกือบไป เกรซข้างหลังมาสวยเอาเกรซทุบหน้ามันเอ้ย แย่เออ เฮ้ยละเชื่อเลยโอเคใครเขามายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยเข้าไปคุยหน่อยครับทิมมี่นายต้องการอะไรวะเพื่อน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามันเอาเรื่องอยู่นะทุกคน เป็นภารกิจฆ่าคนเดี๋ยวผมขอดูก่อนถ้าเกิดตัวเขามี skill ที่น่าพอใจเดี๋ยวเราจะช่วยเขาแล้วกัน เฮ้ยอะไรเนี่ย tattoo อะ tattoo นี่เป็น skill อะไรวะทุกคน <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันไม่เอาได้ไหมอะ ไม่ขอยุ่งแล้วกันโอเค bye bye โบกมือลาเลยไม่ขอยุ่งแล้วกันนะครับโชคดีสหายขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ ผมจะไม่ล้างแค้นใครแล้วผมขี้เกียจนะ <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไม่ใช่เรื่องของเรา <laughs> ไปแล้วครับผมคนเลว ไปแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยจิมมี่มึงไม่รอดแน่ๆล่ะ ปิดตาครับไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็น <laughs> โอ้ยโชคดีนะเพื่อนจิมมี่ ถึงแม้เราจะรู้จักกันแค่วินาทีเดียวก็โชคดีนะมึงโอ้โห step มี step อยู่เดี๋ยวผมขอดูก่อน E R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  มวยคู่เอกครับระหว่างจักรน้อยกับจิมมี่นะครับผมฝ่ายจักรน้อยเนี่ยทุบไม่ยั้งเลยครับจิมมี่ก็พยายามหลบแล้วก็เอาปืนยิงครับผมนะตอนนี้ยังคงไม่ล้มครับจักรน้อยบอกกูไม่สะทกสะท้านเลยเลยครับโอ้โหตอนนี้จิมมี่โดนฮุกซ้ายลงไปแล้วครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่าโอ้โหจิมมี่ดูเหมือนว่าจะเสียท่าแล้วครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้วสู้ๆจิมมี่เราเชียร์นายอยากจะไป last shot จักรน้อยมากเลยครับเผื่อจะได้แต้ม50แต้มเอาแล้วจักรน็อตอุ้ยดีนะมันหลบได้นะครับจิมมี่เอาดิจิมมี่สู้ดิวะวิ่งหนีทำไมโอ้โหเสียเวลาชิบเป่ง <laughs> ไปดีกว่าทุกคน เดี๋ยว survey ก่อนเฮ้ยตรงนี้มีเสาไฟฟ้า แบบ mini mini เหรอ แต่ว่าใช้ 2,000 แต้มเหมือนกันเลยโอ้ my god ทำไมช่างดุร้ายขนาดนี้ โอ้โหไม่ร้อนมือเหรอวะน่ะ <laughs> โอ้เกสมือด้านเหรอเนี่ยแป๊บนึงนะทุกคน เท่าที่ผมสำรวจมาแล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลยยังไม่เจอแท้งน้ำสักแท้งเลยวะ แล้วดูท่านะเนี่ยคงจะเจอแท้งน้ำยากอยู่นะครับยังไม่มีที่ไหนเลยที่สามารถที่จะให้น้ำเราได้ แล้วมันอยู่ตรงไหนวะแท้งน้ำถามจริงภารกิจตามหาแท้งน้ำก็ยังคงดำเนินต่อไปครับทุกคน ไปฮะเอ้ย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 แท้งน้ำปะน่ะแท้งน้ำปะน่ะเดี๋ยวนะข้างหลังเรา อยู่แถวๆนี้เอ้ยใช่ปะ อุ้ยแท้งใหญ่ๆอะไรไม่รู้ครับ มีเกณฑ์ว่าจะใช้ได้อยู่ไปละใช่ปะแท้งน้ำปะ เอาเรื่องอยู่นะไปครับแบบรวดเร็วโอ้ตรงนี้เราเคยมาแล้วนี่อู้จำได้ชนโบ๊ะเข้าไป เอาตูดตวัดโบ๊ะสวยครับโอ้โหโคตรเก่งเลยไอเราดิอุ้ยข้างหลังมา chokeslam โบ๊ะหัวไป2ทีลากขึ้นมาแล้วก็ตีหลัง ตีหัวสั่นเข้าไปไปยิงหัวแตกอีกหนึ่งตัว ตัวที่สอง ตัวที่สามตามไปเก็บกระสุนด้วยนะครับขี้งก <laughs> อ้าวโอเคทุกคนนี่คือ Tower Water นะครับที่ผมต้องการเลยล่ะนี่ Cave Outpost ใช้ 1,000 แสดงว่าถ้าใช้ 1,000 เราจะเหลือ 700 แต้ม เราต้องไปหาอีก 1,300 แต้มเพื่อจะได้ 2,000 เพื่อไปเคลมไฟฟ้า what the fuck งั้นสิ่งที่เราจะได้จากเหตุการณ์นี้ก็คือถ้าเราเคลม water นะเราก็จะได้น้ำใช้ในบ้านเรา ส่วนที่ 2 เราก็จะได้morale ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เราอาจจะต้องเสียเชื้อเพลิงต่อวัน ซึ่งก็ไม่ได้ซีเรียสนะผมไม่ได้มายเท่าไหร่ เอาล่ะทุกคนเคลม จัดไปลบไป 1,000 เหรียญนะครับ เราได้น้ำแล้วนะครับ ทีนี้บ้านเราก็จะดูแบบนี่เป็นไงล่ะ เอาเรื่องครับ มียิ้มแย้มทีนี้ขาดไฟฟ้า แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือไฟฟ้าเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเคลมแล้วก็ใช้ 2,000 แต้มเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราจะกลับบ้าน แล้วก็จะเอาของไปขายกับ trader นะครับ trader มันยังไม่ปรากฏตัวใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เออ ใช่ด้วย เฮ้ย ตรงนี้มี quest ว่ะ เป็น quest ของทหารด้วยครับ ความต้องการของอาหาร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กองพันที่เท่าไหร่ครับเนี่ยพวกคุณ โอ้โห อุ้ย ปืนเขาแบบครบชุดสุดๆเลยนะ ขอดูปืนหน่อย นี่ เอาขอดู อุ้ย เฮ้ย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 ของตีเอาเรื่องนะหูอยากได้เข้ามาเป็นยามในบ้านซะเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวขอคุยเลย ใครจะคุยกับเรา โคแมน อ่ะ ก็ต้องการอะไรครับ ก็ต้องการอาหารใช่ไหม เดี๋ยวเราไปหาให้เขาก็ได้ เพราะว่าแถวๆนี้ อยู่ไกลบ้านเรา เดี๋ยวเราไปหาให้เขาดีกว่า เดี๋ยวลอง loot ในนี้ก่อนครับ เผลอๆมันอาจจะมีฟุกมีอยู่นะ โอเค งั้นรออยู่นี่นะ ทหาร แปลกๆวะทหารมาขออาหารเรากิน ทั้งๆที่เขามีปืน มีทุกอย่างพร้อมเลย มาขออาหารเรากินเฉยเบย จ้วง โบอุ้ย สวยงาม โอ้โห ผมมีมีดแคลมบิดนี่มันค่อนข้างที่จะ easy เฮ้ย อย่ากรีด chokeslam โบะหัว โบะข้างหลัง โบะเอาดิ มาดิครับ มาดิครับ หัวไม่แตก เฮ้ยโหทำไมมันแข็งแกร่งอย่างวะทุกคน กินสปอนเซอร์หน่อย เอาหน่อยสิ เอาหน่อยสิ เฮ้ย แปลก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 อุ้ย แปลกแปลกอู้ดีนะ step ยังดีอยู่ อุ้ย อุ้ย งงอะสิ ลูกพี่มึงตาย <laughs> เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าซอมบี้เนี่ยมันเริ่มทนทาน ทนมือทนตีนขึ้นทุกวันแล้วทุกคน <laughs> คือรู้สึกว่ามันเอาเรื่องนะ โอเค เจอร้านขายของแล้วครับ เปิดประตู ขอให้เปิดได้แบบ easy อย่าให้ต้องให้กระทุ้งเลยนะ โอเคล่ะ สวย
Making an outpost here.
ในนี้ไม่น่าจะมีซอมบี้ครับ อ่ะ loot ของครับ ขอเป็นถุงอาหาร เราจะไปให้ครอบครัวคุณทหารกันนะฮะ มีอยู่ 3 คน น่าจะอิ่มท้องอยู่
Not bad.
โอเค ได้อาหารแล้ว เย้ แล้วก็ได้พวก เมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์เอาไปทำอาหารกินที่บ้านด้วยครับ แบบโชคดี ซอมบี้เสียงใสกรีดไกลเป็นกิโลเหรอมึงกรีดเหรอ เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยเราเจอแท้งน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ถือว่าดีมากครับ ทีนี้เรายังขาดเรื่องของไฟฟ้าซึ่ง ยังเคลมไม่ได้แน่ๆ เพราะว่าเรายังไม่มีแต้มดาวพอนะต้องไปหาแต้มดาวมากกว่านี้ครับ ให้ได้ 2,000 แต้ม ซึ่งตอนนี้เรามี 300 ครับ ต้องไปหาอีก 1,700 โอเค ต้องหากันยาวๆ อาจจะเล่นหลาย part หน่อยกว่าจะได้นะ แต่ก็ถือว่าเราได้บ้านอยู่แล้วก็ถือว่าตอนนี้โอเคแล้วนะ ถือว่าสบายๆชิวๆเราจะได้มีแบบพื้นที่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่สักทีแล้วจะได้แบบไม่ต้องแบบเตรไปเตรมา จัดไปเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ ถ้าฉันมีปัญหาอะไรแกมาช่วยฉันที่บ้านด้วยนะเว้ย เจอกันครับคุณทหาร ไปแล้วครับผม เราจะกลับบ้านกัน ไปครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนครับว่าบ้านเราเป็นยังไงมายังไงบ้างนะ ตอนนี้เนี่ยเราขาดแค่เรื่องของไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เรามีน้ำใช้แล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีแล้ว แต่ในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยเรายังเคลมไม่ได้เพราะแต้มเรายังไม่ถึง 2,000 นะ ตอนนี้เรามีแค่ 300 ต้องไปหาอีก 1,700 เลยนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาหลาย part หน่อยกว่าจะได้นะ โอเคเรากลับเอ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย เคลียร์ซอมบี้ก่อนครับ เคลียร์ซอมบี้ก่อนเลย อุ้ยโอ้โห เฮ้ยซอมบี้มันเข้าไปในบ้านเราได้ไงเดี๋ยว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 มึงห้าวไปแล้วมึงห้าวไปแล้วมึงห้าวไปแล้ว มึงห้าวไปแล้ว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  เอ้ยไอเวรซอมบี้โอ้โหมึงห้าวไปแล้วนี่คือบ้านบิ๊กบอส what the fuck หมายความว่ายังไงเนี่ย เสียงอะไรหน้าบ้านนะไม่เอานะ <laughs> ไอตัวนู้นไม่ไหวนะไม่เอานะเพื่อนอย่าเข้ามา อันนี้ของแข็งครับอุ้ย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 ห้าวด้วยห้าวด้วย โอ้ยบ้านเราเข้ามาในเมืองตาหลิวเข้ามาในที่อันตรายขนาดนี้ไม่ได้ไอเวรตายตายซะเอาล่ะทุกคน ถึงเวลาเอาจ้วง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 สวย นี่มันบ้านใครให้มันรู้บ้างปิดประตูเลย เฮ้ยไม่ได้กลับบ้านมาแป๊บหนึ่งครับบ้านมันอันตรายขนาดนี้เลยวันนี้โอเคทุกคนถือว่าเรากลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวเก็บของที่ไม่ได้ใช้ก่อนในส่วนของ Luxury Item เนี่ยก็ยังขายไม่ได้เพราะเรายังไม่มี trader ปรากฏตัวนะก็ต้องรอสักนิดนึงครับทุกคน มาดาโกต้าตื่นก่อนอย่าเพิ่งนอนหลับนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนออกไปดูก่อนนะครับ ว่าทำฟาร์มมันสามารถ craft ของได้ตามใจชอบเราหรือเปล่าว่าตอนนี้เรามีคนที่มี skill gardening แล้ว โอเคดูสิในเรื่องของการอัปเกรดฟาร์มนะ อ๋อนี่เหรออัปเกรดฟาร์มเป็นฟาร์มอันดับที่2ฮะเป็นฟาร์ม2นะครับ เราก็จะได้ในเรื่องของอาหารบวก3ต่อวันเฮ้ยโอ้โหดีดีงามพระราม8นะฮะผมว่าเอาซะหน่อยไหมอัปเกรดได้เลยปะล่ะโอ้โห easy ครับ41นาทีโอ้โหเล่นกันเหงือกแห้งอ่ะกว่าจะอัพเสร็จ บอกได้คำเดียวเลยว่านานสุดเนี่ยโอเคเดี๋ยวทีนี้ในเรื่องของสิ่งของสล็อตที่ยังเหลืออีก2อันเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ craft อะไรดี โอเคตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเราจะสร้างอะไรเพิ่มไม่ได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้ material ของเราเหลือ8เรียกว่าโอ้โหเรียกว่าเราใช้ไปกับการสร้างค่อนข้างเยอะนะครับโอเคไม่เป็นไรถือว่า เราต้องไปหา material เพิ่มนะใน part ต่อไปแล้วก็ต้องเก็บแต้มดาวให้ได้เยอะขึ้นใน part ต่อไปเพื่อที่ว่า จะเอาไปทำการเคลม outpost ไฟฟ้านะเพื่อที่บ้านเราจะได้มีไฟฟ้าใช้เพราะว่าตอนนี้มีน้ำแล้ว1ยังไม่มีไฟฟ้านะครับก็ต้องรอต่อไปโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เลือกบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเล่นบ้านหลังนี้กันแบบยาวๆแล้วก็เจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย